แน่
สบายดีพี่น้องป้อนเขาอาตีน้อยเด้อ
<laughs>
อาบน้ำแต่งโต๊ะเจ้าสู้แล้ว <laughs> มากินน้ำกันกับน้องไง
บังกล้องได้น่ะ
ไข่ต้ม
บังกล้องได้บ่ค่ะมาพี่มาพี่มาพี่
มาที่บ้านนั่งก็อีแม่มาแม่ป้อนเขามา อย่าไปเห็ดมันลูกแมวอีต้นมันลูกมันหยิบเทมันได้
อืม แต่แต่เก่าคือว่ายังเห็นอ้วนเนี่ยจอยลงเหมือนกัน
มา เสียบพัดลมในห้อนห้อนอยู่นี่
เลยเลย
เอา กับกิ๊บกับกิ๊บ
อย่าตีมันนะแม่
อืม เอ้ยอยากกินข้าว ป้อนข้าวกับไข่ต้ม ใส่แม็กกี้ กินง่ายๆป้อนข้าวหลานพี่น้อง เออ
เลยเหรอ
เสียงพัดลมเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่
อืม
เสียงพัดลมดังวือๆเด้อบาทนี่ อาบน้ำมาก็ร้อนคือเก่า
อืม
มื้อนี้อากาศอบอ้าวแน่มื้อนี้นะแต่ว่าอาบตอนนี้อาบมันเย็น เลยใส่เสื้อนี่ให้หลาน
อยู่โรงเรียนหวังเจ้า
เนาะ เอายาวแอ่ก็เลย
อืม
ซักว่าอยากเอาแอ่ค่ะว่า
เป็นอยากลิ้น
มันอยากหยอกค่ะนะ
เป็นอยากหยอกอยากลิ้นน้ำนั่นนั่น
อืม อยากหยอกแม่ อยากหยอกแม่
อาจารย์เอ๋
เฮ้ยหัวโดนแต่บัดนี้หัวโดนแต่บัดนี้ จัก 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 สันหลังให้แม่ไว้ สันหลังเป็นบ่สันเลย กินจับกินลูก
ขัดหลัง
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
อืม
งับตู้เมียนน้องสึกเข้าไปนะงับเมียน อืม งับเมียนตัวนี้กัน เจ้ามักตะไคร้ตู้แล้วยุงมันเข่าห้อง งับเมียนตู้นั่นยุงจะมาเข่าห้อง ตับเก็บตับเก็บ อ้ำส้มเซยส้มเซยส้มเซย ส้มเซยใส่ชนะ
อ่า
อย่าตีมันลูก
อย่าตีมันอย่าตีมัน
อย่าเห็ดมันลูก
นี่แม่ว่าค่ะคัน คันลูกไก่ บ่ออกมาแล้วอีแม่เสียแมว
เวลาแม่สิเอาเมื่อให้อันปลาให้ปลาเลี้ยงอยู่เที่ยงหน้าแล้วผู้
อ๋อ
แม่สิเอาไปอยู่
เอาไปลูก
ต้องเบิ่งมืออื่นก่อน
ต้นมันเนี่ยหน่อน้องเห็ดมันเจ็บกับ
อื่นสิลงไปหาปลามืออื่นนะ
หันหันหันดึงหางมันเลยค่ะ บึดหนึ่งดึงคนมันดึงหางมัน
มาลูกอ่ะอ่ะ
หันหัน
มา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 
อยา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 มันเจ็บ
อย่าตีมันลูก
อืมอืม มันเจ็บท้องเลย ไปอยู่
กับกิ๊บกับกิ๊บกับกิ๊บ อุ้ย
เขาบอกไปอยู่น้ำปลาหลายคือที่ดีงามอยู่ดอก
อุ้ย น่ะ เอากินแมวแต่อย่าหวงมันเด้อเจ้าคายสิให้แมวกินเด้อ
อ่า
เอาไป มากินน้ำ
แมวตัวนี้กินเข่าแล้วไม่หอมเลย
อืม
ดีแล้วมันกินเข่าแมวตัวอื่นเลยเลือกกินแต่ อาหาร
กินอาหารกันนั่นแหละจำไข่ก่อนมันก็กินน่ะเข่าละล่ามันจะกิน
อืม
อ่ะกับกิ๊บกับกิ๊บ
แมวแมวตัวอื่นค่ะ อยากให้เขา
อาจจะกินหาคำหนึ่งได
จำไข่ บนจานใส่เข่าแมวมันก็กินเลย
เอาอีกคำนี่กับกิ๊บเออเอ้ยซ้ำเซย
อ้า เอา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 
เอาอิ่มแล้วใส่อิ่มแล้วแหละใส่ กินขนมมากระลายหนึ่งอิ่มแล้วแหละ
เอา ศพน้องเป็นหยังนะแม่หมอน
ล่มแต่เมื่อวานนี่ ล่มถือตังนะฮะนะลินตังตังนั่งฮะดิ
อืม เลือดออกเลยบอก
เลือดออกเลยหายบัดไปได้ถือประตูศพ
โต โต ไฟดับฮะ ตอนนี้ไฟดับ
ไฟดับก็อันนี้ตำเหลี่ยมตั้งตอนไฟดับหันก็ได้ ถือบนอันนี้ที่เพิ่นนี่ไฟฟ้าดับเมื่อคืนบ่เห็นแล้วค่ะแล่นไปแล่นมาตำเหลี่ยมตั้ง
อืม
เจ็บเมื่อวานนี่ก็ได้ สองเธอเจ็บวานนี่
อืม โอ้ยจะเป็นคดี
กิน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 เจ้าน่ะกินแน่จะว่าอะไร
อืม
ตามขี้จอยเลย กินได้เนี่ยเข่าฮะ กิน
มันมีแบบบ้านเทศา
เห็ดบ่ต้องเล่นโทรศัพท์บ่ต้องนอนเลิกเด้อ
เลย
โทรศัพท์แม่จะไปสากเมี่ยน เมื่อคืนนี่เจ้าบ่สากโทรศัพท์ สายสากอยู่นะแม่สายสาก สากของข่อย เฮ็ดเวียกบ้านเฮ็ดเวียกบ้านแล้วก็นอน แล้วนัดสิมานอนพี่บ่มื้อนี้
บอกว่าจะหน่อยต้องไปถามเรา
ไม่ได้ได บ่ต้องถามแล้วดอกคันเราสิมาเราก็มาบ่ต้องถามคันเราบ่มาแม่ก็มานอนนำ ต้องถามแล้วดอก คันเรามาเราก็มาถามเราอย่าง เราแล้วเวียกเราหังสิมานั่นอย่าไปดึงมันลูก มามามา
ยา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 น่าน่าน่าเตะทองเลย
ห่วงเห็นยังเลยนั่นนั่นแหละฮะดื้อจะได้ก็ล้มอีก ให้แมวกิน มามามาหม่ำเข่าอีกมาลูกมา
ไปมังเขาเร็ว
เขาคุณรอมาหม่ำเข่าอีกมา ใส่เสื้อประมนซื้อให้เพิ่นเจ้าสู้แท้ รอแท้ประมนซื้อเสื้อให้ในงามแท้เจ้าสู้แท้ กับกิ๊บกับกิ๊บกับกิ๊บกับกับกิ๊บกับกับกิ๊บโอ้ยบ่กินแล้วอิ่มแล้ว กินขนมกับบักหลายหนึ่ง อืมเดี๋ยวไปเห็ดมาลูก
เอาตังค์ลง ปลุกเอง
โอ้ยมาปลุกเอง แม่ลุกแต่เช้า
อืม
แม่สิปลุกดอก
เจ้าเนี่ยวะคือคือเนี่ยเขาตั้งโมง
บ่เมื่อยอยู่บ่ตั้งโมงปลุก
เมื่อยอยู่
กินข้าวจำกิน
ไม่ได้ตื่นเช้า
พาหลานกินข้าวพี่น้อง
ตอนตอนแรกหาเขาได้ยินเสียงลุงเบิ้ลต่อตอนโมงมันยังบ่ได้ดัง ได้ยินเสียงลุงเบิ้ลเอิ้นนะ เอิ้นยังนี่
ลุงเบิ้ลแล้วก็นอนดึกเมื่อคืนนี่
มันเด้อ
ลุงเบิ้ลก็นอนอยู่นอกแหละนอนอยู่โซฟาแหละลุงเบิ้ลก็ได้
วังไก่ที่เช้านี่แหละหาหา หาเขาได้ยินหวังลุงลุงเบิ้ลเอิ้นว่าลุง ห่านแล้วแล้วเอิ้นว่า ห่าน อีหยังนี่แหละ
ยัง ยังงานแล้วแหละเพิ่นพันบ่
เออ เออ
เพิ่นละเมอบ่ลุงเบิ้ลละเมอ
แล้วมือบ่จักหาเขาก็บ่ฮู้
ละเมอละว่ากินแล้วแม่จ้ำใช่ไหมเมาแต่ว่าบ่เห็นจ้ำจักเถื่อ เออนางอันนี้ แม่พากินน่ะกินกินนะแม่แม่พากิน
อืม เมื่อไรแม่เขามา
แล้ว วันนี้เพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวซอยเสาน้อม เกี่ยวข้าวซอยเสาน้อมแล้วเพิ่นจังสิไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
ไปนะ
ยังเป็นถิดไปจัก เดี๋ยวเพิ่นมา
เป็นผิดไปแล้ว
เป็นถิดไปแล้ว เกี่ยวข้าวรับจ้างหาเงินก่อน
จริงจริง
อันนี้นะไปซอยอันเสานุก แล้วไปแล้วแล้วหน้าเสานุกแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวหน้าเสาน้อมไป
อืม
เกี่ยวข้าวหน้าเสาน้อมแล้วก็มื้ออื่น ทำแล้วก็
อ่า
แต่เราก็รับจ้างอีก
เขาทำบางแล้วยังบ่แล้วแล้วอ่ะ
เราโทรหาแม่จะบ่
แม่เขาโทรมา
แม่จะโทรมา แซ่บเด้มาเด้อแซ่บเด้กินไข่ไปเด้นี่แซ่บแซ่บนะ
อืม กินอีกบ่
นะมันกินเบิ่งเด้อเนี่ย
แต่ ไปกินหอยป้าเลย
อืม กิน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 
ไปหอยกระติกเหรอ
กับกิ๊บกับกิ๊บอิ่มแล้วบ่อยากละ อืมกับแมวนะ
อุ้มแมวไปใช้เหรอ
มืดมืดแล้วกับแมวนะ ยองอยู่
อีต้นมันเนาะ
อุ้มไปลิ้นมันกับแพงอยู่มันก็บ่ได้นั่นเดียว
แพงอยู่
อยากลิ้นน้ำแมว
แต่เป็นแมวแต่แมวมันบ่ฮู้ อืม
อยู่ขยศกับแมวนะ
เวลาเพิ่นให้เพิ่นก็ให้
จะไปให้ปลาหรือยัง อะไรไปคบหนูนี่หน้าเรา
บอก
อยู่ใช่มันก็อยู่ดอกแมวนี่มันหู้
อืม ไผจับมันก็อยู่
อืมมันบ่แห้บ่รัก
แต่มันหมักกัดเฮา
ไปไว้ในใช้มันก็อยู่เบิด
รู้แต่มันหมักกัดเฮา
ทางไรไก่นี่นะ ไรไก่ไรไก่ไรไก่น้อยไรไก่เนี่ย
อืม
กินข้าว เราน้ำกินน้ำแน่
อืมบ่อยาก
เป็นยังจะบ่อยาก เมื่อจะบอกเงินอยู่หันไปโรงเรียน ซื้อยังกิน
คือขนมมาหุงข้าว
ซื้อขนมกิน บ่มีเขาขายโรตีบ่เดี๋ยวนี้
อืม
เขาชอบขายเลยโรตีโรงเรียนจัง
โรตีอ่ะ บางทีเขาไปขายอยู่โรงเรียนอื่น
เขาไปขายตลาดแรงไม่เห็น เรามาขายตลาดแรงทีเดียวนี่นะ
อืม เดี๋ยวนี้มีแต่เดี๋ยวนี้มีแต่รถกันแล่นมาขาย
เท่ามาขายอยู่โรงเรียนเจ้านะ เราก็ได้มาขาย
อืม เดี๋ยวนี้มีแต่คนเจ็บคอแหละ
อืม เจ้าให้อยากกินเย็นเด้อ
โดย
กินเย็นนะอภิดานขึ้นจะเป็นไข่อีกเจ้านะคุณเชื่อจะกินเย็นนะ รีบไปต้องกินเย็น <laughs> เอาคลิปนี้กันมอนลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
บ๊ายบาย
<laughs> อยู่กับลูกกับหลานมวนพี่น้อง